กลางความร้อนระอุแห่งไฟสงครามมีชายผู้หนึ่งกระโจนลงจากเฮลิคอปเตอร์ท่ามกลางหากระสุนเพื่อช่วยชีวิตประชาชนชาวไทยและชายผู้นั้นคือร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่พระนามต่อมากลายเป็นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมหากษัตริย์นักรบพระองค์ปัจจุบันของประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่โลกภายนอกอาจไม่เคยรู้แต่ชาวบ้านหมากแข้งจำไม่เคยลืมเด,ดือนตุลาคมปี2519ที่หมู่บ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยในขณะที่พื้นที่ทั่วไปเริ่มถูกคอมมิวนิสต์เข้าครอบงำหมากแข้งเป็นเพียงหมู่บ้านเดียวที่ยังไม่ยอมซิโรราและเพราะการไม่ยอมแพ้นั่นเอง จึงถูกโจมตีอย่างหนักเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเสียชีวิตจำนวนมากเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งที่เข้าไปส่งกำลังถูกยิงตกทับบ้านเรือนราษฎรกลายเป็นเศษซากเพลิงไหม้ที่ยังครุกรุนผู้คนแตกตื่นหนีตายหมดสิ้นความหวังข่าวลือนั้นขจรไปไกลจนถึงพระกันของร้อยเอกวชิลาลงกรณ์ผู้ที่ขณะนั้น ประจำการอยู่ที่หน่วยทหารในจังหวัดพิษณุโลกเมื่อทรงทราบว่าชาวบ้านหมากแค้งต้องตกอยู่ในความทุกข์และความกลัวพระองค์มีพระราชดำรัสกับแม่ทัพภาคที่สามพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนว่าจะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นให้ได้ท่านแม่ทัพถึงกะกราบทูลทัดทานด้วยความกังวลแต่พระองค์ทรงรับสั่งหนักแน่นชักช้าไม่ได้ ต้องไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้และเดี๋ยวนี้บ่ายสามโมงครึ่งเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งลำหนึ่งทยานขึ้นสู่ฟ้ามุ่งตรงไปยังหมักแข้งขณะที่เฮลิคอปเตอร์กำลังจะลงจอดผู้ก่อการร้ายระรมยิงเข้าใส่ทันทีนักบินไม่อาจลงจอดได้แต่วินาทีนั้นเองร้อยเอกวชิลาลงกรทรงตัดสินพระทยกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ ที่ยังลอยอยู่เหนือพื้นดินจากความสูงกว่าสองเมตรท่ามกลางหากระสุนจริงทรงวิ่งฝ่ากระสุนหลบเข้าหาที่กำบงังและเริ่มบัญชาก,การรบในทันทีทรงสั่งให้ทหารยิงโต้กลับทรงสั่งปืนใหญ่จากห้วยมุน่นยิงถล่มพิกัดของศัตรูและทรงวางแผนการรบอย่างแม่นยำ16นาฬิกาพระองค์นำหน่วยลาตะเวน โดยเสด็จนำขบวนด้วยพระองค์เองแม่แม่ทัพจะพยายามห้ามด้วยความห่วงใยแต่พระองค์กลับตรัดตอบไปว่าฉันต้องไปเพราะว่าเป็นหน้าที่ของทหารพระองค์ทรงลุยเข้าแนวป่าฝ่าทุ่นระเบิดเสียงปืนดินระเบิดกลางเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเหยียบและในที่สุดผู้ก่อการร้ายก็ถอยร่นจากพื้นที่ พระองค์เสด็จถึงหมู่บ้านหมากแข้งเสด็จตรงไปดูซากเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกยิงตกและตรัสถามอาการของผู้บาดเจ็บจากนั้นทรงเสด็จไปโรงเรียนบ้านหมากแข้งที่เคยถูกยึดโดยผู้ก่อ,อก,การร้ายเพื่อให้กำลังใจครูและนักเรียนและในคืนนั้นเองพระองค์ไม่ได้เสด็จกลับแต่ประทับแรมในหลุมเพราะบุคคลร่วมกับทหารหลุมที่มีความลึกเพียงแค่สองฟุต มุงหลังคาด้วยหญ้าและใช้เป้ทหารหนุนพระเศียรไม่มีผ้าห่มไม่มีเครื่องกันหนาวไม่มีเครื่องส่งพระพักไม่มีอภิสิทธิ์มีเพียงแค่พระองค์กับคำว่าหน้าที่นายอินตาสิงขรผู้ใหญ่บ้านหมากแข้งเล่าถึงเช้าวันต่อมาพระองค์ทรงตื่นบรรทมตั้งแต่ตีห้ายังมิทันได้ส่งพระพักก็ออกลาดตะเวงกับหน่วยทหาร สวยข้าวจี่ทาไข่กับปลารา้าไม่มีพิธีรีตรองไม่มีเครื่องเงินเครื่องทองมีเพียงข้าวบ้านๆกับน้ำใจของนักรบคนหนึ่งที่ชาวบ้านรู้ดีว่ามาจากหัวใจหลายสิบปีผ่านไปบนพื้นที่ที่เคยเป็นสนามรบที่ที่เคยมีเฮลิคอปเตอร์ตกกลายเป็นอุทยานทอดเกียรติบ้านหมากแข้งที่ตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเพราะในใจชาวบ้านพระองค์ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าชายแต่คือวีรกษัตริย์ที่กล้าหาญที่สุดแห่งยุคไม่ใช่ทุกสงครามจะมีเจ้าชายเข้าร่วมรบแต่ในครั้งหนึ่งประวัติศาสตร์ชาติไทยมีเจ้าชายพระองค์หนึ่งเลือกที่จะลงไปในสมรภูมิจริงเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองและประชาชนด้วยชีวิต ในโลกยุคปัจจุบันไม่ใช่ทุกสงครามจะมีเจ้าชายหรือพระมหากษัตริย์เข้าร่วมรบแต่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยมีเจ้าชายพระองค์หนึ่งที่เลือกจะลงไปในสมรภูมิจริงเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองและประชาชนด้วยชีวิตและถ้าคุณรู้สึกภูมิใจแม้เพียงเสี้ยววินาทีขอแค่คุณเซฟวิดีโอนี้ไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบอกให้โลกรู้ว่า แผ่นดินไทยยังมีกษัตริย์ที่ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนเลยแม้แต่วินาทีเดียว